มาดูวิธีการเบี่ยงก๊อกน้ำนะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นก๊อก อ่างล้างจานก๊อกฝักบัวก็ตามนะครับ ลายน้ำเข้ามันจะเข้าตรงนี้ ลายน้ำออกจะออกข้างบนนะครับ ทีนี้ หน้างานตำแหน่งติดตั้งมันอยู่อย่างนี้นะครับ ปึ๊บท่อเข้าตรงนี้ท่อออกตรงนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราเปิดปิดเนี่ย มันเปิดไปอย่างนี้นะครับปึ๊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 บเนี่ยเราดันไปไม่ได้ ทีนี้เราแก้ไขยังไงครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไข ผมจะเบี่ยงปลายก๊อกนะครับ ก็คือ ใช้ไขควงเป็นแบนนะครับเขี่ยตรงนี้ออก เป็นฝาปิดนะครับ นั่นมันมีน็อตอยู่เนี้ย คลาย น็อตออกปึ๊บ จากนั้นนะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้แล้วก็ดึง ตรงนี้มันจะเป็นเกลียวล็อกกันอยู่เห็นไหม เราก็แค่ขยับตำแหน่ง เราจะเอาตำแหน่งไหนดีนะ เราขยับตรงนี้ทีนี้เราก็เปิดปิดอย่างนี้แล้วเห็นไหม ถ้ามันใกล้ไปว่ะเราก็ขยับออกนิดนึง แล้วก็มาเบี่ยงอย่างนี้นี่เห็นไหมครับนี่คือวิธีการเบี่ยงไม่ให้ปลายมันเข้าไปชนผนัง ประมาณนี้นะครับ ผมเอาตำแหน่งแถวนี้ นิดนึง ให้มือเราไม่ไปชนนะเวลาเปิดปิดนะโอเค พอเราได้ประมาณนี้เราก็ล็อกน็อตกลับนะครับ ปึ๊บขันเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดฝา ปึ๊บเรียบร้อยแล้วเนียนแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้แทนแล้วปึ๊บเปิดปิดเปิดปิด อันนี้ก็เป็นวาล์วน้ำข้างในมันนะครับเดี๋ยวนะ เห็นไหม ช่างมันเถอะอันนี้สาระสำคัญก็คือเนี่ยครับ ปรับมุมของปลายนี่ไหมตอนแรกมันชนข้างในนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่ชนแล้ว เราก็เอาไปแก้ไขนะครับเผื่อหน้างานมีปัญหาแบบผม อันนี้ผมทำเป็นก๊อกฝักบัวนะเดี๋ยวอันนี้ก็จะลายเข้ากับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับปึ๊บนี่ก็ลายอินนะครับนี่ก็ติดผนังเป็นแบบนี้โอเคนะประมาณนี้เนาะลองเอาไป ประยุกต์ใช้งานดูครับไปแล้วสวัสดีครับ